ครับพี่น้องสวัสดีครับ ได้เท่านี้แหละครับ วันนี้ อันนี้ตรงนี้ว่าจะเป็นทางเข้านะครับ ก็เดี๋ยว พรุ่งนี้ค่อยมา แต่งนะครับ อันนี้เรา ลงคร่าวๆก่อนยังไม่เสร็จนะนี่พี่น้อง นี่แค่ ล้อมไว้เฉยๆก่อนครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องมาแต่งบ่อ แต่งทางน้ำ หมายถึงว่าทางน้ำที่เราจะ เวลา น้ำมันเหม็นน้ำมันเน่าเนี่ยเราจะได้เคลียร์น้ำออกง่ายครับผม เลี้ยงกบถ้าเรามีการถ่ายเทน้ำมันจะทำให้กบสมบูรณ์ครับผม เพราะเราเคยเลี้ยงแล้วนะครั้งหนึ่งผมเคยเลี้ยงกบตรงนี้แหละครับ แต่เป็นใช้สแลม ไม่ได้กั้นอย่างนี้ใช้ผ้าเขียวกั้นครับ ตอนนี้ผ้าเขียวเนี่ยมันใช้แค่ ครั้งเดียวมันก็ผุแล้วพี่น้อง ใช้ได้ไม่นาน นี้เราก็คิดว่าเราจะเลี้ยงจนเป็นแม่พันธุ์ เลยนะครับให้เป็นแม่พันธุ์ไว้ จะได้ไม่ต้องไปหาซื้อ ลูก กบมาเลี้ยง ครั้งนี้เราก็อาจจะเลี้ยงยาวเลย ก็เลยจะทำให้มัน ถาวรสักหน่อยหนึ่ง ครับมีอะไรเดี๋ยวมาอัปเดตกันนะครับพี่น้องนะ นี่ครับอันนี้ก็จะทำเป็นประตูทางเข้าตรงนี้พี่น้อง ก็เดี๋ยวจะปิด ติดดีๆโอเคสวัสดีครับ ว่ามันจะใช้กี่แผ่น เหลือไม่เยอะหรอเหลือกี่แผ่นลูก ตรงนั้นอยู่กับเต้นเหลือกี่แผ่น เออเอามาก่อน ไกลแล้วพี่น้อง เหนื่อยเหนื่อย บ่อกบพี่น้อง ไม่ได้เต้นมาช่วยเลยตายเลยปะ หอบ เลี้ยงไว้ก่อนเดี๋ยวจัด หมดยังตัวนี้ เอาดินเข้า เอาดินดันหน่อยดิ โอ เค ได้ยัง หมดยังหนึ่งในรถ อ้าว ใกล้แล้วพี่น้อง เหลืออีกร่องนี้ แล้วก็แต่งตรงกลางก็จะทำเป็นบ่อด้วยพี่น้องนะ บ่อกบพี่น้อง นี่ท่อระบายน้ำ พอดีผมเคยเลี้ยงแล้วก็ทำท่อระบายไว้ ออกไปนาเนี่ยพี่น้อง ท่อต่อไปนา เวลาเรา จะปิดน้ำเราก็สวม ท่อปิดได้เลย วันนี้มาทำกับลูกชายไปแล้ว เหนื่อย ใกล้ละใกล้ละ เดี๋ยวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวถ่ายแจ้งให้ทราบนะครับเดี๋ยวอัปเดตให้พี่น้องได้ดูนะครับผมบ่อเลี้ยงกบครับผม วันนี้เอาให้เสร็จ ใช้กระเบื้องเก่าพี่น้อง ครับสวัสดีครับ ครับ จะทำฟาร์มกบนะครับ ทำฟาร์มกบ แปลนไว้แล้วใช้กระเบื้องเก่า